สวัสดีครับรายการเสือใหญ่ไอทีนิวนะครับประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2555 นะครับ วันนี้เป็นรอบของเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนคืนนี้ก็ข่าวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ทำไมช่วงต้นสัปดาห์นี้ข่าวน้อยๆไงไม่รู้อ่านไม่สะใจเลยสู้เหมือนก่อนไม่ได้รอบเป็นชั่วโมงข่าว 60-70 ข่าวอ่านกันมันยันเช้า <laughs> มาข่าวแรก dtac ตอกย้ำความแรง The New iPad ขยายจุดจำหน่ายเพิ่ม 170 แห่งทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับแล้วก็ข่าวต่อมา OmniVision นะครับออก service กล้องสำหรับกล้องมือถือรุ่นใหม่นะครับถ่ายภาพนิ่งเต็มความละเอียด 24 ภาพต่อวินาทีนะครับอันนี้ได้อ่านไปแล้วเมื่อตอนช่วงเช้าตามโดย Visual Studio 2012 นะครับ Release Candidate ออกแล้วนะครับเปลี่ยนโลโก้ใหม่อันนี้มาไล่เลี่ยกับ Windows 8 เลยนะครับเนี่ย โลโก้ใหม่ก็จะเป็นตัวโทนสีเดียวนะครับเพื่อให้คล้องจองกับตัว Metro ของตัว Windows 8 นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยข่าว HTC ส่ง HTC One S นะครับเสริมทัพ One Family นะครับพร้อมสู้ศึกสมาร์ทโฟนชั้นบนนะครับพลังเสียงจาก Beats Audio สุดแจ่มนะครับแต่หู Beats ต้องซื้อแยกนะใครซื้อพ่วงรอบแรกไม่ทันก็ แห้วไปนะครับหู Beats แพงหน่อยตามมาด้วย GNet นะครับจากกลุ่มตลาดการศึกษานะครับออก GPad รุ่นใหม่2รุ่นพร้อมกิจกรรมโดนใจวัยรุ่นนะครับแต่นี้ไม่ได้บอกว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง ตามมาด้วยข่าว Lenovo IdeaPad นะครับ S2109 นะครับแท็บเล็ต Android 9.7 นิ้วนะครับออกมาสู้ iPad ตัวนี้แน่นอนเป็น Android 4.0 Ice Cream Sandwich นะครับแล้วก็เป็น ตัวนี้มีน้ำหนัก 1.3 ลิตรเหรอ พอ iPad ละมั้งประมาณสักครึ่งกิโลครับ505 ขีดหรือ500 กรัม แล้วก็ใช้จอแสดงผลแบบ True HD IPS นะครับก็คือความละเอียด 1024 x 768 เสียดายความละเอียดน้อยไปหน่อยกล้องหน้า 1.3 ล้านนะครับบันทึกวิดีโอ Full HD 1080p อ่ะไม่ยอมบอกกล้องหลังกล้องหลังไม่มีเหรอเนี่ย CPU เป็น Dual Core ความเร็ว1กิกนะครับแล้วก็ อ่ะงงทำไมสเปคมาแปลกๆเอาเป็นว่าราคาประมาณหมื่นต้นๆสเปคเลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมว่าเพิ่มแต่งนิดหน่อยซื้อ iPad The New iPad เลยดีกว่านะตามมาด้วย Nokia นะครับจัดงาน Global Media Launch Event of New Nokia Mobile Phone นะครับโอ้ชื่อยาวชิบหาย เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับแน่นอนครับช่วงนี้กระแสวันที่ 6 มีอะไรนะโนเกียรุ่นใหม่ใช่ไหม แล้วก็ 11 ก็มี งาน 11 มิถุนายนมีงานของ ทาง Apple อีกแล้วก็เดี๋ยวจะมีงานของ Google Input Output อีกตอนช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้อีกเอาเข้าไป มือถือออกใหม่เพียบ ตามด้วยเอกสารหลุดนะครับเผยว่า E10 นะครับ Metro ที่ต้องสนับสนุนแฟลชเพราะว่าผ่านอัปเดต เพราะว่าผ่าน Windows Update นะครับพูดง่ายๆคือ Microsoft ไม่ได้ไปขออนุญาต Adobe หรอกยัดตัว plugin Flash เนี่ยเข้าไปใน Windows Update นะครับก็ใคร ก็เลยทำให้ Internet Explorer 10 นั้น support นะครับแต่ก็ยังกีดกันไม่ให้ plugin อื่นนั้น support นะครับพอดีมีคนเรียกร้องมาเยอะว่าต้องการใช้ Flash ตามมาด้วย ASUS Memo นะครับ 370T นะครับรองรับผ่าน FCC แล้วหรือนี่จะเป็น Google Nexus 7 นะครับที่เขาลือกันนะครับว่าจะเป็นตัวต้นแบบของ Android รุ่นใหม่ Jelly Bean นะครับที่อาจจะเป็นเวอร์ชัน 4.1 แล้วก็ข่าวต่อมาพบกับ list นะครับสินค้า IT ที่คุณไลค์ได้ในงาน Commart Next Gen นะครับ Thailand 2012 วันที่ 7 ถึง 10 June ก็มิถุนายนนี้นะครับ ลดท้าฝนสินค้าราคาพิเศษราคาเริ่มต้นที่ 20 บาท ขายอะไรวะ 20 บาท ขายที่รองเมาส์เหรอ ตามมาด้วยแอปไหนลดแอปไหนฟรีนะครับแอปเซลบอกคุณได้ และแอปไหนล่ะแอป Android หรือแอป iPhone ดูแบบนี้ก็รู้นะครับแอปของ Android นะครับปกติแอปเซลรู้สึกตัวนี้จะมีเฉพาะ ในตัวระบบของ iOS หรือระบบของ iPhone iPad นะครับตอนนี้มีฝั่งของ Android แล้วใครที่ใช้ Android อยู่ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ช่วงนี้พวกใช้ iPhone น้อยน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าทำไมAndroid มีอัปเดตอะไรเยอะแยะ <laughs> ตามมาด้วย iFox นะครับผู้นำด้าน AirCard 3G นะครับ เตรียมโปรโมชั่นพิเศษนะครับที่งาน Commart Next Gen เช่นกันนะครับวันนี้วันที่2ใช่ไหมอีก5วันวันที่7นี้มาเจอกันนะครับโอ้212 HSPA Plus ไอ้212คือชื่อรุ่นนะครับไม่ใช่ความเร็วนะอย่าตกใจแต่ความเร็วมันก็ได้มากสุดก็แค่42เมกะบิตต่อวินาทีนั่นแหละราคา 2,290 บาทผมว่ายังแพงไปนะเพิ่มตังค์อีกหน่อยหนึ่งซื้อมือถือปล่อย Wi-Fi ดีกว่าไหม แบตอยู่นานกว่าด้วยอ๋อแต่ลืมไป AirCard มันเสียบอยู่กับคอมนี่เนอะ ต่อมาอัปโหลดข่าวต่อมานะครับอัปโหลดโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยกล้องดิจิตอล Canon Wi-Fi รุ่นล่าสุดนะครับก็สเปคยังไงอะ เขาบอกไฟล์วิดีโอสามารถบันทึกแบบ Full HD ได้ด้วยอูตัวนี้สนใจฮะปกติกล้องแบบ Optical หรือกล้องเล็กๆแบบนี้ครับมันไม่ค่อย support แบบ Full HD เท่าไหร่ เขาบอกว่าตัวไฟล์วิดีโอ Full HD จากกล้องตัวนี้ยังสามารถส่งผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตระบบ iOS หรือ Android อัปโหลดผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้ด้วย พูดง่ายๆคือกล้องเนี่ยมันมี Wi-Fi อยู่นะครับราคาอยู่ที่ 13,900 นะครับ แล้วก็รุ่นที่ไม่มี Wi-Fi อยู่ที่ 10,900 อารมณ์เหมือน 3G กับไม่มี 3G เลย รองเท้าแตะไม่เกี่ยวนะมันเป็นโฆษณาของเว็บสยามโฟนก็ ต่อมาลูกค้า True Move H นะครับที่จอง Samsung Galaxy S3 ล็อตแรกรับเครื่องก่อนใคร 3 มิถุนายนนี้ไหนบอกวันที่ 2 ไง ก็คงเป็นหลังเที่ยงคืนนะครับเขาบอกตั้งแต่เวลาอ๋อไม่ใช่เที่ยงคืน วันที่ 3 มิถุนาเวลา 10 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มนะครับที่ True Move Square สยามสแควร์ซอย 2 ที่เดียวเท่านั้น ตามมาด้วยข่าวหลุด iPhone 5 จอ 4 นิ้วหลุดมาไม่รู้กี่ข่าวแล้วช่างมันเถอะ ตามด้วยเคลื่อนไหวข่าวของ World of Tanks นะครับเกมอะไรเนี่ยออนไลน์หรือเปล่า ประเทศฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในความสำเร็จในการแข่งขันที่จะมีผู้แข่งขันจำนวนมากถึง 60 คน สำเร็จตรงไหนเนี่ย จัดแข่งขันที่เมืองดายาวเหรอ ก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ 8 ทีม โดย 1 ทีมจะมีสมาชิก 7 คนนะครับ สร้างทีมขึ้นมาแล้วก็ผู้เล่นอีก 4 คนจะต้องเป็นผู้ชมอะไรเนี่ย บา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 ก็ว่ากันไป อ๋อ เป็นความเคลื่อนไหวของเกมอ่ะโอเคช่างเขาไม่ว่าอะไรกัน แล้วก็ To Move Head นะครับ เปิดรับจอง HTC One S นะครับ สมาร์ทโฟนสุดแนวล่าสุดก่อนใคร ก่อนใครอีกแล้ว แน่นอนผูกมัดแน่นอนบอกว่า สิทธิพิเศษเหนือใครใช้ฟรี 6 เดือนนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจ Smart 399 นาน 12 เดือน แล้วก็ให้ทดลองใช้ฟรี 3 เดือนสำหรับแพ็กเกจ Smart 899 นาน 12 เดือน มูลค่า 6,287 บาท แล้วก็ผ่อน 0% นาน 10 เดือน กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการรับฟรีบลูทูธ speaker นะครับ มูลค่า 3,590 บาททันที รับเครื่องตั้งแต่วันเสาร์ที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับณ TrueMove Shop ชั้น 3 เซ็นทรัลลาดพร้าวเท่านั้น แต่ถ้าคำนวณดีๆนะครับไอ้899 ที่จ่ายรายเดือนเนี่ยแพงกว่าไอ้เครื่องที่เราซื้ออีกนะ <laughs> ซื้อเครื่องเปล่าแต่ข้อดีก็คือมันได้ผูกพ่วงกับค่าบริการรายเดือนนะครับ ต่อมาเรื่องของ Kobe Kairos นะครับ MID 9742-8 นะครับแท็บเล็ต 9.7 นิ้วนะครับ ชื่ออ่านยากๆ Android 4.0 จากอเมริกาพร้อมวางจำหน่ายในไทยแล้ว ราคาเท่าไหร่ สเปคไม่สนใจแล้วตอนนี้สนใจราคาอย่างเดียว แพงกว่า iPad ก็โยนทิ้งได้เลย ตัวนี้นะครับKobe Kairos นะครับ MID 9742-8 นะครับ ถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน CES เมื่อต้นปี 2012 ที่ผ่านมาเป็นแท็บเล็ต Android ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจนัก เพราะว่า CPU มันแค่1 GB Single Core นะครับ RAM 1 GB เท่านั้นเองส่วนความจำก็มีแค่8 GB นะครับ รันระบบ Android 4.0 Ice Cream Sandwich รองรับเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เท่านั้น 3G ก็ไม่มีนะครับ ราคามันก็เลยคงจะถูกมาก ไหนล่ะราคา ความละเอียดจอ 1024x768 นะครับทั้งที่เป็นแท็บเล็ตจอ 9.7 นิ้วนะครับ ก็พูดตรงภาพแตกละเอียดยิบเลย <laughs> เห็นทุกเม็ดพิกเซล วางขายราคา 6,990 บาทนะครับ ก็สมราคาดี สามารถดูรายละเอียดได้ที่ Coby USA นะครับ cobyusa.com หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัท นิปด้าหรือว่านิปต้าคอมพิวเทคจำกัดนะครับ บอกสายรถเมล์ทำไมเนี่ย โทร 02-805-1041-4 นะครับ หรือเข้าที่เว็บไซต์ www.nipda.co.th นะครับ nip n Norway I P Poland D Dog แล้วก็ตัว A N m o co.th นะครับ ไม่ค่อยน่าใช้เลย แต่ถ้ามีตังค์แค่นี้ก็น่าซื้อนะ เพราะมันสมราคาดี ประมาณตีไป 7,000 ได้แท็บเล็ตขนาด 10 นิ้วมันก็โอนะ ต่อมา Samsung นะครับ ปล่อย source code kernel ของ Samsung Galaxy S3 ให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ Galaxy S3 วางจำหน่ายในล็อตแรก 28 ประเทศนะครับ ก็ปล่อย source code kernel ของ Galaxy S3 ออกมาตามระเบียบเพื่อนักพัฒนาเอาโค้ดนี้ไปดัดแปลงได้นะครับ ตัวโค้ดสามารถเข้าไปได้ในOpen Source Community ของทาง Samsung นะครับต้องสมัครสมาชิกก่อน ถ้าใครไม่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถกดลิงก์ในที่ GitHub แทนได้นะครับ GITHUB นะครับ โค้ดตัวนี้ออกมาเป็นสำหรับรุ่นที่ขายทั่วโลกรหัส GTI 9300 นะครับ ที่ใช้แรม1กิกส่วนรุ่นที่ขายอเมริกาเหนือจะออกมาทีหลังนะครับ ตอนหลังเครื่องออกมาแล้ว ข่าวต่อมา AMD ออก Driver Catalyst สำหรับ Windows 8 RT แล้วนะครับ AMD เป็นเสือปืนไวนะครับ ออก Driver ตระกูลCatalyst ก็คือเป็น Driver การ์ดจอเนี่ยใน Windows 8 นะครับ Release Preview มาแล้วนะครับ ของใหม่ Driver ตัวนี้ก็ได้รองรับ Windows Display Driver Model นะครับ WDDM 1.2 และรองรับการ์ดจอใหม่ๆ ที่เป็นระบบ H การ์ดจอที่ชื่อ HD 9 7009 7008 แล้วก็ 7007 นะครับ บนเว็บไซต์ AMD ยังระบุว่า Driver ตัวนี้มีประสิทธิภาพอยู่บ้างนะครับ แต่ก็บางกรณีอาจจะมีประสิทธิภาพต่ำกว่า Windows 7 ซึ่งบริษัทกำลังแก้ไขในรุ่นจริงอยู่นะครับพูดง่ายๆคือยัง test ยังไม่เลิกเลย <laughs> ต่อมาเป็นความคิดเห็นเกี่ยวเรื่องของคนทั่วโลกต่อคดีประชาไทนะครับ หลังจากที่คดีนี้นะครับทำให้ศาลไทยดูต้อยต่ำแล้วก็ดูทำให้ประเทศตกต่ำมากขึ้นนะครับ เนื่องจากมีการกีดกันในตรงนี้นะครับ ผมว่ามันก็ไม่ดังอะไรเท่าไหร่หรอกนะ ในความเป็นจริงแล้วก็คือ ตำรวจก็ทำหน้าที่กฎหมายก็ทำหน้าที่ แต่คนที่เขาถูกกระทำเขาก็เหมือนไส้นะครับ ตามต่อมาด้วยข่าว HTC ยืนยันแล้ว One S นะครับ เปลี่ยนมาใช้ Snapdragon S3 จริงนะครับ ก็คือเปลี่ยน CPU เป็น Dual Core 1.7 GHz นะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าในเอเชียทุกประเทศ ไอ้พวกอาจจะเป็นจะนี่ทำไมไม่ฟันธงกันสักทีสงสัยเครื่องจริงที่เขาได้มาก็ยังเช็คไม่ได้แล้วมั้งว่ามันเป็นยังไง ปิดท้ายนะครับความแตกต่างระหว่าง S3 กับ S4 ก็คือขนาดการผลิตที่ 45 นาโนเมตร และ 28 นาโนเมตรนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพนั้นก็ไม่มีปัญหาแล้ว ส่วนที่เรื่องความกังวลต่อไปก็คือแบตเตอรี่มันให้มาน้อยเกิน 1,610 มิลลิแอมป์เปิด 3G 2 ชั่วโมงแบตก็หมดแล้วล่ะ ต่อมาเป็นข่าวลือเรื่อง SkyDrive นะครับสำหรับ Android และฟังก์ชัน Recycle Bin จะมาเดือนกรกฎาคมนี้นะครับรอดูกันต่อไป พวกข่าวลือที่ผมก็ต้องรอกันก่อนนะ ตามมาด้วย Bing นะครับ ปรับหน้าใหม่นะครับ เพิ่ม keyword ภาพวิดีโอยอดนิยมแบบท้าย ก็คือแบบเป็นหลายๆลงมาครับ เหมือนดู Image แล้วก็ Amazon เปิดสั่งจอง Nokia Purview 808 ได้แล้ววันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 499 ปอนด์นะครับ หรือประมาณ 25,000 บาทเลยเหรอ ทำไมแพงจัง โดยในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ถึงนี้นะครับ เป็นวันจำหน่ายของสมาร์ทโฟนรุ่นโนเกียนี้อีกด้วยนะครับ ก็เป็นวันจำหน่ายทางการแต่ไม่รู้เฉพาะอเมริกาก่อนนะ ประเทศไทยยังไม่ฟันธงสักที แต่แน่นอนปลายเดือนมิถุนายนนี้มีงานมือถือใหญ่เอามาขายแน่นอนนะถ้าความที่ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเปิดจองนี้คงแห้วกันอีกรอบนึงนะ อารมณ์เหมือนจอง N9 ตอนเนี้ยยังไม่ได้เครื่องกันสักที ข่าวต่อมาได้ข้อสรุปมาตรฐานนาโนซิมแล้วนะครับ ขนาดเล็กลง 40% ใช้ร่วมกับอุปกรณ์เก่าได้นะครับอ๋อขออินชัวร์หน่อย โดยทาง ETSI นะครับสมาคมผลิตซิมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละได้สรุปข้อการออกแบบใหม่ว่ามาใช้ซิมการ์ดรุ่นที่ 4 นะครับหรือที่เรียกว่านาโนซิมมันรุ่นที่ 4 แล้วเหรอ ความรู้สึกเหมือนมันน่าจะเป็นรุ่นที่ 3 นะหรือว่าซิมที่เราใช้อยู่มันคือรุ่นที่ 2 แล้ว <laughs> เห็นบอกว่าเมื่อก่อนซิมการ์ดใหญ่เท่านามบัตรเลยอ่ะ ตอนนี้เราเรียกว่านาโนซิมกันไปก่อนนะครับชื่อทางการยังไม่มีการประกาศออกมาโดยจะมีขนาดเล็กลง 40% เมื่อเทียบกับไมโครซิมโอ้โหเล็กกว่าเดิมอีกเหรอที่หล่นหายยังไม่ต้องหาเลยมั้งเนี่ยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันขนาดจริงกว้าง 12.3 มิลลิเมตรยาว 8.8 มิลลิเมตร ไม่ถึงเซนน่ะหนา 0.67 มิลลิเมตรเดี๋ยวก่อนนะ 0.67 มองแทบไม่เห็นเลยนี่หว่า มีฟังก์ชันในการทำงานเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าทุกประการและสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่รองรับซิมการ์ดเก่าได้ทุกรุ่นนะครับ ทั้งนี้จากรายงานการประชุมไม่ได้บอกว่าการออกแบบนี้ออกมาจากฝ่ายไหนหรือ2ฝ่ายหรือฝั่งโนเกียหรือฝั่งทาง Apple กันแน่แต่การปรับออกมาใน ออกแบบของ Apple เพื่อลดกระแสวิจารณ์การพ่วงสิทธิบัตรของตัวเอง มาในการออกแบบทำให้หน้าตาของแต่ละฝั่งมีหน้าตาไม่เหมือนกันอย่างมีนัยสำคัญแล้ว หมายความว่าไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็ To Move Head นะครับเปิดรับจอง HTC One S Smartphone ที่เมื่อกี้บอกไปนะครับก็บอกว่าเปิดจอง 4-7 มิถุนายนนี้รับเครื่องวันไหนเนี่ย แล้วก็โชว์พาวนะครับมี Wi-Fi รองรับมากกว่า 10,000 จุดนะครับแล้วก็ ใช้ฟรี 6 เดือนอย่างที่บอกเมื่อกี้กับสมาร์ทโฟนแพ็กเกจสมาร์ทโฟน399 บาทนะครับนาน 12 เดือนหรือใช้ฟรี 3 เดือนกับแพ็กเกจสมาร์ทโฟน899นะครับนาน 12 เดือนมูลค่า 6,287 บาทเมื่อกี้มัน 3,000 กว่าบาท แล้วก็รับฟรีบลูทูธ speaker มูลค่า 3,590 บาทโดยได้รับเครื่องคือจอง วันที่ 4-7 รับเครื่องวันที่ 9 นะครับที่ True Shop ชั้น 3 เซ็นทรัลลาดพร้าวเท่านั้นนะครับติดตามได้ที่ htc preorder.htcthailand.co.th/to booking/index.php ทำไมเว็บมันยาวจังหรือโทรสอบถามที่ศูนย์บริการลูกค้า 1331 นะครับผมไม่แน่ใจโทรไปหาคอลเซ็นเตอร์จะตอบถูกหรือเปล่านะ ขอบคุณมากที่ตามเสือใหญ่ทีนิววันนี้นะครับติดตามเทปย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ tv.ctk.com แล้วก็ติดตามเข้ามากดไลค์ใน Facebook นะครับติดตามเทปอัปเดตได้ที่เว็บไซต์ facebook.com/ctktv นะครับใครสนใจอยากเป็นแอดมินตอนนี้ผมเปิดรับสมัครแล้วเพราะวันนี้เขาปรับระบบแอดมินได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนเตะใน WhatsApp อีกแล้วก็ กด Subscribe ผ่าน YouTube นะครับเพื่อต้องการ รับคลิปวิดีโอเร็วทันใจไวที่สุดก็คงเป็นที่นี่นะครับ youtube.com/ctktv ขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับทำไมสมาชิกกดไลค์กันน้อยลงล่ะ <laughs> วันก่อน51วันนี้เหลือ49แล้วสงสัยอาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจไปแล้วมั้งนี่ไม่เป็นไรมั้งก็เดี๋ยวทำกันไปก่อนผมแก้ข่าวเทปก่อนนิดนึงที่บอกว่าเรื่องของ iVivid นะครับ ขอคุยไปเลยไม่อยากทำเทปพิเศษ เนื่องจากว่า Ivy Bridge นั้นมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับผมก็ลองไปสืบข้อมูลที่ผมบอกว่ามันน่าจะเป็น 32 นาโนเมตรกับ 42 นาโนเมตรความจริงไม่ใช่นะครับความจริงมันเปลี่ยนจาก 32 เหลือ 28 ครับ มีข้อมูลไหม อันนี้ ภาพใหญ่จัง ก็สรุปง่ายๆนะครับก็คือ ชื่อมันเรียกยากมากไม่รู้เขาเรียกกันได้ไงนะครับซีรีส์แรกเขาเรียกว่า Westmere หรือว่า Westmere แล้วก็รุ่นที่ใช้อยู่ในปี 2011 นะครับก็คือ Sandy Bridge ส่วนรุ่นปี 2012 ปีนี้นะครับก็คือ Ivy Bridge แต่รุ่นใหม่กว่านี้ก็ไม่มีบอกนะครับข้อดีของมันก็คือตัวมันเล็กลงความร้อนมันเลยน้อยลงแต่มีประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นเพราะเร่ง CPU เพิ่มขึ้นมันก็เลยเร็วกว่า Ivy Bridge ก็เลยแรงกว่า Sandy Bridge ตัวนี้ 10% นะครับ แต่ก็เล็กมากเลยนะ 22 นาโนเมตรเนี่ยมองมันไม่เห็นนะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องกันเลยทีเดียว แต่ยิ่งเล็กยิ่งดีครับความร้อนมันยิ่งน้อยก็ขอแก้ข่าวในเทปก่อนแล้วกันเนอะแล้วก็อีก2ชั่วโมงถัดไปคอยติดตามเสือใหญ่ทีนิวได้นะครับในวันนี้ขอบคุณมากตามชมกันแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์มีอะไรก็บอกกันได้ผ่านทาง YouTube นะครับในเทปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ